สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมมาอยู่ที่ หน้าธนาคารกรุงไทยนะครับเพื่อนๆ ใกล้ๆกับบริเวณน้ำพุมหาชัยนะครับเพื่อนๆ
ครับ
ร้านนี้ก็เป็นไงฮะรสชาติหวานไหม
รสชาติใช้ได้นะ
ใช้ได้นะ
น้ำเขาทุกอย่างเลย
แล้วถุงเท่าไหร่เนี่ยเห็นถุงเบ้อเร่อเลย
10 บาทครับ
โอ้10 บาทเองเหรอโห
กินแล้วชื่นใจดี
ถุงเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอเคขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับครับขอบคุณครับ
กินประจำครับโอเค ด้านหลังนะครับ
ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเมนูของทางร้านเขานะครับ ทุกอย่าง10 บาทใช่ไหม
10 บาทครับผม
10 บาทนะโอเคนี่ถุงใหญ่ๆเลย
ครับ ทุกน้ำ10 บาทครับ หวานหอมชื่นใจครับ
อันนี้
ตามชื่อของน้ำเลยครับ
ครับผมอันนี้ที่ตักไว้นี่คืออะไรครับ
เก๊กฮวยครับผม
เก๊กฮวยนะโอเค
ครับเก๊กฮวย หวานหอมชื่นใจนะครับไม่ใส่สี
ครับ ไม่ใส่สีนะ
ครับ
น้ำตาลใส่ไหม
ไม่ใส่ครับผม
น้ำตาลไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่ไม่ใส่อ๋อน้ำตาลใส่ครับใส่นิดหน่อยครับ
<laughs> น้ำตาลต้องใส่นะเดี๋ยวไม่หวาน
เพื่อให้ได้รสชาติ
โอเค ใช่ แล้วมีอะไรบ้างอ่ะเนี่ย
มีน้ำตาลสดเก๊กฮวยบัวบกชาดำมะตูมชาเขียวลำไยกระเจี๊ยบ
โอ้
มะขามครับผมชามะนาว
ทุก อ๋อทุกอย่าง
ครับ
10 บาท
ครับ10 บาทครับ
โอเค ได้เลย
ชาเขียวเออไม่เอา
ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับผม ร้านนี้ต้องบอกก่อนเลยนะเพื่อนๆร้านนี้เขาจะขายดีมากนะครับเพื่อนๆน้ำแข็งเนี่ยหรือว่าวัตถุดิบเนี่ย
10 บาทครับ
จะเติมกันเรื่อยๆเลยครับเพื่อนๆ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะขอบคุณคุณลูกค้านะครับ
ครับผม
พี่จงครับพี่จงขายตรงนี้วันไหนบ้างครับ
อ๋อขาย จันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับผม
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยใช่ไหม
ยกเว้นติดธุระผมถึงจะหยุดทุกวันจันทร์
อ๋อกี่โมงถึงกี่โมงครับ
8:30ถึง 5 โมงเย็นครับ
8:30 ถึง 5 โมงเย็นนะครับ
ครับผม
แล้วมีสาขาอื่นอีกไหมครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะ
ครับไม่มี
อ๋อเดี๋ยวพี่จงเปิดแมสหน่อยเดี๋ยวลูกค้ามาจะได้จำหน้าได้
ตรงนี้
เดี๋ยวดูหน้าหล่อเหลาพี่จงนะอันนี้ลูกค้ายังไม่มาถอดได้นะ
อะไรจ๊ะ
โอเคตอนนี้ลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวพี่จง
บัวบกนะครับ
แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ร้านนี้ก็มีให้ดื่มให้ชิมกันหลายเมนูนะครับเพื่อนๆยิ่งอากาศร้อนๆนะยิ่งดีเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ถุงใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ10 บาทเท่านั้นเองครับ บริการนะบริการของเราโอ้โหบริการเต็มที่เลยส่งกันถึงมือเลย พี่จงเดี๋ยวขอดูน้ำหน่อยแนะนำทีละอย่างเลยครับพี่
ได้ ครับได้
ตักหน่อยตักหน่อย
อันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะครับ
ตักเทตักเท
นี่นะครับ
โอ้โหสีสันโอเคครับ
เป็นน้ำกระเจี๊ยบอันนี้เป็นสีกระเจี๊ยบธรรมชาติเราไม่ใส่สีนะครับ
ครับผมรายการต่อไปเลยครับพี่
ครับผม อันนี้เป็นลำไยนะครับ
อ๋อ
ลำไยก็จะมีเนื้อนะครับ
โหเนื้อเยอะเลยนะพี่นะ
ครับเนื้อเยอะ
แล้วอย่างนี้ก็ต้องเราต้องใส่น้ำแข็งไว้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับใส่น้ำแข็งครับเพื่อให้มันเย็นครับเราไม่ใส่
อ๋อรักษาอุณหภูมิ
สารกันบูดนะครับ
ครับผมอันนี้ครับ
อันนี้เป็นชาเขียวนะครับ ชาเขียวนะครับ
โอ้โห โอ้โหน่าทานเลยครับ
เอาน้ำอะไรครับผม ใบบัวบกแก้วนะครับ
โอเค
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นน้ำมะตูมครับแก้ร้อนในนะครับเป็นยาโบราณสมัยก่อนนะครับมะตูมนะครับ
รายการนะ พี่บัว โอ้ โอเคสรรพคุณ
นี่ครับเห็นไหมครับน้ำมะตูม
ครับผมต่อไปเลยครับพี่
อันนี้เป็นชาดำเย็นนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ
ครับ อ๋ออันนี้สรรพคุณยังไงครับ
อันนี้แก้ง่วงครับ
แก้ง่วงนะครับ
ครับแก้ง่วงกินแล้วตาแข็งนิดหน่อย
รายการต่อไปเลยครับพี่ ครับเพราะ
หวานหอมชื่นใจ อันนี้เป็นใบบัวบกเข้มข้นนะครับเราล้างเป็นต้นๆเลยนะ
โอ้โห แล้วสรรพคุณเป็นไงครับพี่
อันนี้เป็น แก้ช้ำในนะครับ
แก้ช้ำในนะพว
ครับแก้ช้ำใน
กอกหักดีนะ
อ๋ออกหักรักษาเองครับ <laughs> อันนี้เป็นเก๊กฮวยครับน้ำเพื่อสุขภาพ
อ๋อ โอเค ต่อไปครับ อันนี้นะเพื่อสุขภาพ
ครับ อันนี้เราไม่ใส่สีนะครับ
ครับโห
อันนี้เราต้มใส่ ดอกพุธนะครับมันจะเหลืองของมันเองนะค้รับอันนี้ไม่ใส่สีนะครับ
โอ มันจะหอมด้วยนะ
ครับหวานหอมชื่นใจนะครับ
รายการต่อไปครับ
อันนี้เป็นน้ำตาลสดบ้านแพ้วนะครับ
อ๋อ น้ำตาลแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นสีจากต้นของเขามาเลยนะครับต้มใส่น้ำตาลนิดหน่อยเราใส่ไม่เยอะ
ครับ ครับ
ใส่เยอะแล้วมันจะเจ็บคอนะครับ
ครับ
หวานหอมชื่นใจหวานอ่อนๆหอมมันอ่อนนะครับ
โอ้ ครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวให้พี่จงขายของก่อนเพราะลูกค้าเข้ามาแล้วครับ
ครับตะกี้เอาอะไรครับ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
ครับ ครับ อะไรดีเอ่ย ฮะ บัวบกนะครับ ข้างหลังบัวบกนะครับ อันนี้เราตักกระบวยละ5 บาทนะครับ
ครับ
2 กระบวย10 บาทนะครับแถมน้ำแข็ง1ถุงนะครับ
ครับ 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 ลูกค้ามาไม่ค่อยขาดเลยนะฮะร้านนี้ขายดีมากครับ ตรงนอกจากเราใส่ถุงแล้วเนี่ยใส่แก้วมีไหมครับราคาเท่าไหร่มั่งครับแนะนำหน่อยครับ
มีครับผม มีครับ แก้ว22 ออนนะครับ10 บาท
10 บาทใช่ไหมครับ
ครับ10 บาท
แล้วมีแก้วไหนครับ
แล้วก็แก้วโอ่งนะครับ
แก้วโอ่งฮะ
แก้วโอ่งนะครับ 20 บาท
ครับ 20 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ แก้วสวย
แก้วสวย
ฝาหนา
อ๋อฝาหนาฝาเป็นไงครับเนี่ย
นะครับ ฝามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อเป็นฝาพลาสติกโค้งๆนะ
ฝาพลาสติกโค้งๆนะครับ
โอเค
อย่างหนานะครับ
ครับ ก็สะดวกสบายนะฮะ
ครับผม
ครับผม ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับ พี่จง มีเบอร์โทรไหมครับฝากเบอร์โทรให้เพื่อนๆหน่อยครับ
เบอร์โทรผมนะครับ 081-0189279 ครับผม
ครับ ครับ ครับครับผมมีบริการส่งไหมฮะในตัวเมืองมหาชัย
ครับ ในตัวเมืองเฉพาะในตัวเมืองครับ10 ถุงส่งครับ
10 ถุงส่งให้ครับ
ครับ
คือ10 ถุงนี่คือ100ใช่ไหมครับ
ครับ100 ครับ
อ๋อ 100นะครับในตัวเมืองนะครับ
ครับ เฉพาะในเขตตัวตลาดตัวเมืองนะครับ
ครับผมครับผม
ครับ
ครับ
ไม่ไกลตีไว้ถ้าประมาณสัก500 เมตรประมาณนั้นครับ
500 เมตรโอเค
ครับ ประมาณ1 กิโลได้ส่งได้ครับ
ประมาณ1 กิโลนะโอเคนะรัศมี1 กิโลแล้วกัน
ครับผมรัศมี 1 กิโลนะครับ10
ครับ
ถุงขึ้นไปนะครับ
10 ถุงนะครับโอเคครับผม
ครับ ไม่ต้องมาให้เปลืองน้ำมันนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับคุณลูกค้าครับมาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
ก็ถ้ามาตลาดก็มาซื้อประจำอะค่ะ
ครับผมติดใจอะไรร้านนี้ครับ
ค่ะ น้ำเก๊กฮวยค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยนะฮะ
ค่ะ
ราคาถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ถูกนะครับ มาอุดหนุนบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณคุณลูกค้ามากครับ ครับผม ครับผม ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ก็ มีรถมาจอดซื้อนะครับเพื่อนๆ อันนี้แยกน้ำเหรอพี่จง
ครับน้ำเปล่าๆครับเปล่าๆ10
แยกน้ำ
บาทครับ
10 บาทไม่มีน้ำแข็งใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอเค
10 บาท 15 บาท 20 บาท แล้วแต่จะสั่งครับตักตามราคา
โอเคได้ครับผม ครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับผม
หมูน้ำอะไรลูก ชาดำนะครับ ได้แล้วลูก
ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยขาดสายนะครับ
ตะกี้สั่งน้ำอะไรครับ
ใบบัวบกครับ
ตะกี้น้ำอะไรครับผม ลำไยนะครับ
คุณลูกค้าครับวันนี้มารับน้ำอะไรครับ
ใบบัวบกค่ะ
ใบบัวบกนะช้ำในใช่ไหมครับ ไม่ช้ำนะมาซื้อร้านนี้ประจำไหมครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ร้านนี้เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับฝากมาอุดหนุนเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ
เรียกไว้กับ ใบบก เอาน้ำอะไรฮะ ครับ
ครับเพื่อนๆตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม เพื่อนๆผ่านมาทางนี้ร้อนๆแวะมาได้เลยครับหน้าธนาคารกรุงไทยนะครับเพื่อนๆติดกับโรงรับจำนำสมุทรสาครครับ คุณลูกค้าครับมาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
ซื้อประจำครับ
ซื้อประจำใช่ไหมครับติดใจอะไรร้านนี้ครับ
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมครับ
ถูกด้วยครับ
ถูกด้วยครับมีให้เลือกเยอะด้วยใช่ไหมฮะ
เยอะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับมาอุดหนุนบ่อยๆนะครับขอบคุณครับผม
ทำมะนาวหมดแล้ว ขอบคุณมากครับผมครับเฮงๆไปรวย
จงครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ
ครับผม
ขอให้ขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ